เลยอะ
โอเค พี่เต้ชอบสีอะไร
พี่ชอบสีแดง ไม่ไม่พี่ชอบสีน้ำเงิน
พี่เต้ชอบสีอะไร ผมชอบสีส้มนะ
พี่
โอเคจบ
นั่นแหละ
ถ้าผมตายไปอะ
ว่าไงก็ โอเค พี่จดไว้
โอเครู้เรื่อง
นี่ ขอแค่คุณฟุกบอก ขอแค่คุณฟุกบอกมา
ไม่แต่เรารู้
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
พี่คุยกับท่อเหรอ
อะไรนะ ไม่
พี่ทำพี่ทำอะไร
กูคุยไม่กูคุยกูซ้อมบทเฉยๆไม่มีอะไร
พี่ทำอะไรแล้วผมรีเสียงเอฟในท่อด้วย
กู กูซ้อมบท คือกูท่องละครอยู่
อ๋อ
ผมไม่ไหวแล้ว
คุณคิดว่าผมจะรักคุณตลอดไปหรือเปล่า
แล้วผมไม่กวนแล้วพี่
ผมไม่ไหว
หรือว่าคุณคุณจะเก็บฉันไว้ในใจหรือว่าคุณจะทิ้งฉันไปคุณบอกฉันมาเถอะ
ฉันน่ะ มีใครอยู่แล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
ต้องมายุ่งกับฉันนะ งั้นฉันก็ต้องขอโทษด้วยเพราะฉันคงจะต้องไปก่อนลาล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วพวกพี่จริง
ไม่ทำอะไรในนั้น
โอ๊ย
คุณโฟกแล้วมึงออกมาทำไมอ่ะ
ผมผมจะบอกว่าผมเป็น mechanic อ่า
อ๋อ แล้วไป
อ๋อแล้วไ
ถ้างั้นก็แล้วไป
อ๋อ
ป
อ๋อ
โอเค
จบนะจบนะจบนะกล้า
เป็น mechanic แค่
จบ
จบนะ
จะอธิบาย
ครับจบครับพี่
จบนะจบจบถือว่า
อ๋อ ผมแบบ